ไปเป็นเคล็ดลับการพยากรณ์ฆาตปีจร ฆาตปีจรนั้นเป็นองค์ประกอบของฆาตกาลจักร ซึ่งต้องใช้ถึงสามฆาตด้วยกัน และฆาตปีจรนี้ก็เป็นฆาตหนึ่งที่อยู่ในสามฆาตนี้ด้วย ใครก็ตามที่ต้องทั้งสามฆาตนี้แล้ว ก็เรียกได้ว่าร้ายกาจมาก มีความรุนแรงถึงขั้นตายเลย การหาฆาตปีจรนี้ต้องใช้ทักษะอย่างที่คุณว่ามานั่นแหละ คือตรวจดูว่าปีนั้นมีอายุย่างเท่าใด ก็นับทักษะวันเกิดไปตามอายุที่ย่างนั้น ตกที่ภูมิใดให้นับแต่ภูมินั้นว่าเป็นปีชวด แล้วนับไปหาปีที่ประสงค์ คือปีที่เรา <coughs> ต้องการจะดูนั่นแหละ โดยนับไล่จากภูมิปีชวดไปเรื่อย พอได้ปีที่ประสงค์ว่าเป็นภูมิอะไรแล้ว ก็ตรวจอีกว่า ภูมิกาลีของปีนั้น เป็นภูมิที่มีดาวอะไรครองอยู่ คอยถือว่าดาวนั้นเป็นดาวฆาตจรปี แล้วก็มาตรวจดูในดวงชะตาว่า ดาวฆาตในปีนั้นได้จรมาทับลัคนา หรือทับดาววันเกิดหรือเปล่า ถ้าทับอยู่ก็หมายความว่าต้องฆาต สมมติคุณเกิดวันพฤหัสอายุย่าง 45 ปี ก็มาดูกับเราในปีฉลู ก็คงต้องตั้งทักษะแบบนี้ อายุ 45 ปี ทักษะตก